بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้อยากจะมาพูด เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมาสักเล็กน้อย นะครับ ประการที่หนึ่งเลยก็คือมนุษย์นั้นถูกสร้างมา จะต้องพบกับความเหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตอยู่แล้วเราก็บอกว่า ฉันอยากจะสบายนะ ถ้าเรียนให้สูงเพื่อจะไปสบาย แล้วพอจริงๆพอไปถึงจุดนั้นก็ไม่ได้สบายเพราะว่ามันก็ต้องมีงานหนักก็ต้องเข้าใจว่าอันธรรมชาติที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมนุษย์มาเนี่ยมันจะต้องเหนื่อย นะครับ แล้วก็คอลักนันอินซานะฟีกะบัตอัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาอัลเลาะห์บอกละกัดคอลักนันอินซานะฟีกะบัต เราได้สร้างมนุษย์มาในสภาพที่จะต้องเหน็ดเหนื่อย นะครับไม่ว่าจะ อยู่ยังไงก็ต้องเหน็ดเหนื่อยหมดนั่นแหละไม่มีใครอยู่สบาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูธรรมชาติที่อัลเลาะห์สร้างอย่างนี้เราก็ต้องเลือกในการที่จะเหน็ดเหนื่อย ใน สิ่งหรือในเรื่องในงานที่มันเป็นประโยชน์ กับเรานะครับ เป็นประโยชน์ที่มันมีคุณค่าที่สุดก็คือประโยชน์ในโลกหน้าอาคิเราะห์ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ในโลกหน้าอาคิเราะห์ก็คือการทำอิบาดะห์อัลลอฮ์บอกว่ามาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน เราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาในโลกนี้เพื่อ อะไรยกเว้นเพื่อให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วเมื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ก็จะกลายเป็นคนรักของอัลลอฮ์เมื่อเป็นคนรักของอัลลอฮ์ก็จะได้รับรางวัลจากอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นการเหน็ดเหนื่อยของเราเนี่ยต้องเลือกงานให้เป็นงานที่ สร้างความพอใจกับอัลลอฮ์ยกตัวอย่างเช่นประเด็นที่หนึ่งเลย ถ้าทำงานทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็ต้องเหนื่อยกันใช่ไหมเหนื่อย เพราะฉะนั้นต้องเลือกงานที่ฮาลาลก่อน แต่ถ้าเราเลือกงานที่ไม่ฮาลาลนะครับไปโกงเขาไปเล่นการพนัน นะครับไป <coughs> ทำอะไรที่มันฮารามเนี่ย มันก็เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่การเหนื่อยครั้งนี้จะนำไปสู่ความลำบากในโลกหน้าอาคิเราะห์ นะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกงานตรงนี้ งานอะไรที่ฮาลาลนะ ก็ทำนะครับถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมันก็เป็นประโยชน์กับเรา มาอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าการทำงานของเราเป็นงานที่ฮาลาลนะครับเราเนี่ยทำงานเพื่ออัลลอฮ์ เลี้ยงครอบครัวทำมาหากินมาใช้ประโยชน์ มาใช้จ่ายในครอบครัวเพื่ออัลลอฮ์แล้วมันเป็นงานที่ฮาลาลทุกการกระทำการทำงานเนี่ยนะครับมันก็เป็นอิบาดะห์มันก็จะเป็นผลบุญให้กับเราได้เข้าสวรรค์ เหมือนกับว่าเวลาเราไปทำงานเหนื่อยยกตัวอย่างถ้าไปทำงานก่อสร้างเนี่ย นะครับเป็นงานฮาลาลฉันเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเอามาบริจาคเอามาช่วยเด็กกำพร้าเอามาช่วยแม่ม่ายเอามาทำนู่นทำนี่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้การเหนื่อยของเราก็จะเป็นการเหนื่อยที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เราควรที่จะได้ตระหนักนะครับและต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นชัดเจนเหลือเกินนะครับวันนี้พูดประเด็นเดียวก็คือธรรมชาติของมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมาต้องเหนื่อย แต่จะเหนื่อยอย่างไรเพื่อให้ไปมีความสุขในโลกหน้าเพราะนั้น นะครับ เหนื่อยเพื่อไปมีความสุขในโลกหน้าสองนะครับอย่าคิดว่าไม่มีกะไม่เหนื่อยนะครับเมื่ออยู่ในโลกนี้ไม่เหนื่อยไม่มีนะครับคนพิการคนติดเตียงนอนหายใจยังเหนื่อยเลยนะครับนอนอยู่เฉยๆก็ยังเหนื่อยเลยเพราะฉะนั้นอย่าให้การนอนหรือว่าให้การใช้ชีวิตของเราเป็นการใช้ชีวิตที่มันลำบากนะมันเสียหายมันผิดโดยที่ไม่ได้รับ รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนี่คือมุมหนึ่งนะครับของธรรมชาติที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาเลือกเหนื่อยที่จะทำให้เรามี กุศลผลบุญและก็มีความสุขทั้งในโลกนี้สุขใจนะครับแล้วก็ไปสุขทั้งใจทั้งกายในโลกหน้าอาคิเราะห์วันนี้ก็ฝากนะเรื่องราวศาสนาเป็นแง่คิดไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์